เด็กๆ มาฝึกร้องเพลงกัน
พระเยซูทรงรักเด็กหนักหนา ไม่ว่าชาติใดทั่วใต้ฟ้า ผิวจะดำหรือขาวต่างกันพระเยซูทรงรักทั้งนั้นพระเยซูทรงรักเด็กเล็กทั่วทั้งโลกา พระเยซูทรงรักเด็กหนักหนา ไม่ว่าชาติใดทั่วใต้ฟ้า ผิวจะดำหรือขาวต่างกันพระเยซูทรงรักทั้งนั้นพระเยซูทรงรักเด็กเล็กทั่วทั้งโลกา พระเยซูทรงรักเด็กหนักหนา ไม่ว่าชาติใดทั่วใต้ฟ้า ผิวจะดำหรือขาวต่างกันพระเยซูทรงรักทั้งนั้นพระเยซูทรงรักเด็กเล็กทั่วทั้งโลกา ผิวจะดำหรือขาวต่างกันพระเยซูทรงรักทั้งนั้นพระเยซูทรงรักเด็กเล็กทั่วทั้งโลกา พระเยซูทรงรักเด็กเล็กทั่วทั้งโลกา
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเรวอีกครั้งนะคะ ในชั่วโมงจริยธรรมคริสเตียนใช่ไหมคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สบายดีกันไหมครูเรียวได้ข่าวดีข่าวหนึ่งว่าเด็กๆอ.3 จะมีโอกาสเข้ามาเรียนนะคะโอ้ตบมืออยากเจอเด็กๆทุกคนเลยนะคะเด็กๆ เด็กคนอื่นไม่ต้องน้อยใจนะ โรงเรียนของเราก็พยายามที่จะเปิดให้เด็กๆเข้ามาเรียนจะได้มาพบกับเพื่อนๆนะคะ เราจะต้องมีโอกาสได้พบกันอย่างแน่นอนนะคะเด็กๆ ค่ะวันนี้ครูเรียวก็นำเรื่องสนุกมาเล่าให้กับเด็กๆฟังเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้เลยค่ะ ติ๊กติ๊กมีใครเอ่ยนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะ มีตำแหน่งเป็นพี่สาว โอ้ใครเป็นพี่สาวบ้างยกมือนะคะ ใครมีน้องชายหรือว่าน้องสาวก็ถือว่าเราเป็นพี่ชายพี่สาวใช่ไหมคะ โอ้โห วันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับพี่สาวคนนี้ที่ชื่อว่ามิเรียมเนี่ยจะเป็นเรื่องราวยังไง เดี๋ยวเด็กๆตามไปดูครูเรียวเลยนะคะ ไปเลยค่ะเด็กๆ เรื่องราวของมิเรียมปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ มิเรียมอาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายที่ชื่อว่าโมเสส น้องชายของมิเรียมเพิ่งเกิดมา ในขณะที่ในประเทศนั้น เขาไม่อยากให้มีเด็กชายที่เกิดมา เพราะว่ามิเรียมกับครอบครัว ไม่ได้อยู่ในฐานะที่เป็น ผู้นำ แต่เขาเป็นคนที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้เท่านั้น หลังจากนั้นไม่สามารถที่จะรักษาหรือว่าดูแลน้องที่บ้านได้ มิเรียมกับแม่ก็เลยนำน้อง ใส่ในตะกร้าแล้วลอยไปเพื่อหวังว่าโมเสสจะรอดชีวิตจากการทำร้ายของทหาร มิเรียมเฝ้ามองดูโมเสสด้วยความรัก หวังว่าโมเสสจะปลอดภัย แล้วตะกร้าของโมเสสก็มาหยุด ตรงที่ธิดาฟาโรห์ได้ลงมาเล่นน้ำพอดี ธิดาฟาโรห์เห็นเอ็นดูโมเสสมาก ดังนั้นมิเรียมจึงเข้าไปหาธิดาฟาโรห์แล้วบอกว่าเธอจะหาแม่นมมาดูแลเด็กคนนี้ให้ พอหลังจากนั้นธิดาฟาโรห์ก็เลยบอกว่า ดีเลย เธอไปนำแม่นมมาเลยนะ หลังจากนั้นมิเรียมก็นำข่าวดีเหล่านี้ไปบอกกับคุณแม่ แล้วก็ให้คุณแม่มาเป็นแม่นมให้กับโมเสส เขาทั้งสามคนจึงได้อยู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง มิเรียมทำหน้าที่เป็นพี่สาวที่น่ารัก แล้วก็ดูแลโมเสส จนโมเสสเติบใหญ่เป็นคนที่รักพระเจ้า แล้วก็ทำสิ่งดีๆมากมายเพื่อพระเจ้า ค่ะเด็กๆเราก็ได้ชมเรื่องราวของมิเรียมแล้วเนาะ มิเรียมเนี่ยเขามีคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็มีน้องชายนะคะ ชื่อว่าโมเสส คุณพ่อคุณแม่ของเขานะ ท้องโมเสสมาในขณะที่ ประเทศนั้นน่ะเขาบอกว่าห้ามมีลูกชาย ถ้ามีใครมีลูกชายนะ จะต้องจับไปทิ้งในแม่น้ำหรือว่าเพื่อที่จะเอาไปทำร้าย โอ้น่ากลัวมากๆเลย แล้วแม่ของมิเรียมก็ทำไมคะ ซ่อนโมเสสไว้ในบ้าน โมเสสก็โตขึ้นโตขึ้น จน ส่งเสียงดังไม่สามารถที่จะซ่อนได้แล้ว ทำยังไงดี คุณแม่ก็เลยทำไมคะ สานตะกร้านะ บอกว่าจะทำยังไงที่จะให้โมเสสปลอดภัย ก็คิดว่าจะเอาโมเสสใส่ตะกร้านะคะ แล้วก็เอาไปลอยน้ำเพื่อที่ทำไมคะ ใครจะได้ไม่พบนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นนะคะ มิเรียมก็อาสาบอกว่าคุณแม่ เดี๋ยวหนูน่ะจะ เป็นคนเอา ตะกร้านะไปพร้อมกับคุณแม่แล้วเราก็จะหย่อนน้องชายของเราเนี่ยไปแล้วน้องชายของเราอ่ะจะปลอดภัยนะแม่ก็เลยถามว่าทำไมมิเรียม เดี๋ยวหนูน่ะจะ ไปเฝ้าตะกร้าว่าลอยไปที่ไหนนะตามแม่น้ำนะคะลอยไปมิเรียมก็เฝ้ามองดูตะกร้าจนตะกร้า ที่มีน้องชายของมิเรียมนะคะอยู่ในตะกร้านั้นเป็นไงคะ ตะกร้าของโมเสสไปหยุดที่ธิดาฟาโรห์กำลังอยู่พอดีก็คือกำลังเล่นน้ำอยู่ที่ข้างแม่น้ำนะคะ พอหลังจากนั้นเขาก็ให้คนใช้เรามาดูอุ้ยเขาเห็นเด็กน่ารักมากๆเลยในขณะนี้มิเรียมก็ เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยนะคะแล้วเมื่อ ธิดาฟาโรห์นะคะเห็นโมเสสน่ารักก็อยากจะเอาไปเลี้ยงเป็นลูกของตัวเองเพราะว่าไม่มีลูกนะคะพอหลังจากนั้นมิเรียมทำยังไงเด็กๆรู้ไหมมิเรียมก็วิ่งไปหาธิดาฟาโรห์แล้วบอกว่า อยากได้แม่นมนะคะก็คือคนให้นมเด็กนะคะเดี๋ยวหนูอ่ะจะไปหาแม่นมมาให้ ธิดาฟาโรห์ดีเลยอย่างนั้นไปหามานี่คือสิ่งที่น่าอัศจรรย์เพราะว่าอะไรคะมิเรียมก็กลับไปที่บ้านแล้วก็ไปบอกคุณแม่นะคะว่า น้องชายของเราปลอดภัยแล้วคุณแม่แล้วคุณแม่ก็มีสิทธิ์ที่จะดูแลน้องให้นมน้องได้เหมือนเดิมด้วยโอ้โหเป็นความอัศจรรย์มากๆเลยนะคะที่พระเจ้าจัดเตรียมไม่ว่าจะเป็น มิเรียมโมเสสแล้วก็ธิดาฟาโรห์ใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆรู้ไหมว่าการเป็นพี่สาวหรือว่าพี่ชายนะเราจะต้องมีความรับผิดชอบในการที่จะดูแลน้องชายของเราหรือน้องสาวของเรานะโดยที่เราจะไม่แกล้งน้องใช่ไหมคะเราจะดูแลน้องแทนคุณพ่อคุณแม่เมื่อคุณแม่ทำไมคะยุ่งหรือว่าไปทำงานหรือบางคนสอนการบ้านให้กับน้องได้ด้วยนะโอ้โหต้องตบมือให้เด็กๆทุกคนนะที่รักน้องๆอย่าลืมนะคะเด็กๆเราจะต้องรักพี่น้องของเราโดยเฉพาะทำไมคะน้องที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เหมือนมิเรียมที่ดูแลโมเสสนะคะอย่าลืมนะคะเด็กๆขอพระเจ้าอวยพรให้เด็กๆเป็นพี่ที่น่ารักหรือใครไม่ได้เป็นพี่ก็ขอให้เป็นลูกที่น่ารักนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมทำกิจกรรมท้ายบทเรียนด้วยนะคะ บ๊ายบาย